เมื่อวานเราติดอุบัติเหตุนิดหน่อยเราเลยต้องตามไปวันนี้คนเดียว เป็นครั้งแรกของผมที่ขับรถเองคนเดียวไกลขนาดนี้เรานั่งในดงหญ้าเพราะว่า จังหวัดนี้เขายังไม่เปิดร้านให้นั่งเลยฮะ นี่เช้านี้หมอกหนามาก ยอด อ้าว ถึงบ้านแล้วครับตอนนี้จบทริปแล้วนะครับ2 วัน 1 คืนทริปน่าน นะครับนี่มาดูเราวิ่งไปทั้งหมดนะครับระยะทางเนี่ย 1,315 กิโลแต่ผมมาไปตั้งทริป A ที่ เดิมบางนางบวชก็ต้องบวกเพิ่มอีก50 โลก็ประมาณ 1,365 โลนะครับวิ่งไปก็ตีกลมๆว่า 1,370 โลนะครับทริปนี้ดูสภาพรถครับ แหมเละเทะเลยแต่สนุกมากนะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูระหว่างทางอะไรทุกอย่างนะ แต่ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่าไปเนี่ยถ่ายคนเดียวไม่มีคนถ่ายให้นี่วุ่นวายมากนิดนึงนะครับถ้ามีทริปจะพาทุกท่านไปเที่ยวอีกถ้ามีรถก็จะพามาขายอีกนะครับฝากติดตามด้วยกดกระดิ่งแล้วจะรู้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับ ไม่ขายก็พาไปเที่ยวนะฮะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Austy Freeman นะครับในช่อง CFM สุพรรณนะครับวันนี้เรามาเจอแต่เช้าเลยนะเป็นช่วงเช้ามืดช่วงเวลาตอนนี้มัน ตี 5:39 นะครับในวันเสาร์ที่ 4 กันยาปี 64 นะครับขอเปิดแฟลชจากโทรศัพท์นะพอดี แม่งมืดกล้องแม่งไม่โฟกัสก็คือวันนี้เราจะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไปน่านนะฮะไปน่าน ด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเราคืออีแดงนะครับซึ่ง เราเนี่ย จะเดินทางไปคนเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเท้าความก่อนก็คือเมื่อวานวันศุกร์ในวันที่3เนี่ย เราเนี่ยจะต้องไปร่วมขบวนกับพวกรุ่นพี่เราจากบางบัวทองนะเขาจะมารับเราที่สุพรรณแต่ทีนี้เมื่อวานเราติดอุบัติเหตุนิดหน่อยเราเลยต้องตามไปวันนี้คนเดียว ระยะทางที่ผมจะเดินทางเนี่ย667 กิโลเนี่ยไปอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเป็นครั้งแรกของผมที่ขับรถเองคนเดียวคันเดียวไกลขนาดนี้นะครับคือถามว่าเคยขับไกลกว่านี้ไหมโอ้ มันเคยอยู่แล้วแต่ไม่เคยไปคนเดียวครับคุณพ่อผมไปด้วยนะเดี๋ยวเขาจะเอารถยนต์ไป เราซึ่งเรา biker เราชอบวิธีนักบิดเราก็ต้อง ไปลำเดียวคนเดียวนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนขอเตรียมตัวก่อนเพราะว่าเดี๋ยว6 โมงเนี่ยผมจะสตาร์ทรถแล้วจะออกแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เป็น Austy VLOG นี่ ไม่ขายของไม่อะไรทั้งนั้นนะครับพาไปดูชีวิตอาร์ตี้เวลาไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนจะออกแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อ้าวตอนนี้นะครับเราก็ได้เตรียมโปรเสร็จแล้วนี่นะครับ พร้อมที่จะเดินทางแล้วเราเดี๋ยวฝากทุกท่านนะครับติดตามผมด้วย Austy VLOG เดี่ยวครั้งแรกวันนี้นะครับถ่ายเองคนเดียวขับก็คนเดียวขี่ก็คนเดียวไปคนเดียวปกติมีคนถ่ายให้นะครับวันนี้เราต้องมาทำเองทุกอย่างเราจะเจออะไรตื่นเต้นไหมลองดูว่าคลิปนี้มันจะรอดไหมตามผมกันมาเลยดีกว่าทุกท่านนะครับตอนนี้เราออกเดินทางกันดีกว่าครับไป ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงปั๊มปตท.นครสวรรค์แล้ว เรานั่งในดงหญ้าเพราะว่า จังหวัดนี้เขายังไม่เปิดร้านให้นั่งเลยนะ เราเข้าไปซื้อกาแฟมาแก้วหนึ่งนี่ผมถามว่าขอนั่งได้ไหมบอกว่านั่งได้แต่ไม่นาน ไอ้คัสเราจะไปนั่งอัดในห้องก็เกรงใจแล้วมานั่งข้างรถเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะชาร์จแบต GoPro แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวออกเดินทางต่อเลย จะไม่มาพูดพร่ำทำเพลงแล้วนะ นี่รถเรานะครับ เดี๋ยวผมขอพักแป๊บหนึ่งโอเค ปูด ตอนนี้ก็แวะปั๊ม2แล้ว พิษณุโลกนะครับ กี้ก็ออกจากคอนหวันมาประมาณ 8:30 เนาะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับแล้วเราก็ตอนนี้ถึงพิษณุโลกแล้ว 9:45 นะครับเดี๋ยวเราพักเหนื่อยสักแป๊บ ก็ชาร์จแบตกล้อง นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อเหมือนเดิมครับ พูดตอนนี้เสร็จแล้วก็ ไม่พูดแล้ว เดี๋ยวไปพูดอีกทีตอนออกเดี๋ยวไปดูคลิปอีกทีตอนออก นะครับเพราะว่าเราเวลาน้อยเพราะว่าเรามาคันเดียวพี่ๆเรารออยู่ที่ปัวเดี๋ยวเขาจะลงมารับเราที่ปตท.ปัวนะครับพวกแก๊ง เจนนะครับพี่เอ๋พี่เอกนะครับตะพิกิตนะครับ เขารอเราอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องไปเมื่อคืนแต่ เรามีอุบัติเหตุนะฮะก็เลยต้องมาตามมาวันนี้ ครับเราใจนะครับ พี่อยากให้มาน้องก็ต้องมานะครับ แต่ตอนนี้ผมพักเหนื่อยแป๊บกินน้ำกินท่าชาร์จแบตกล้องก่อนกล้องจะหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกัน ที่ปั๊มหน้านะครับจะสังเกตได้นะระหว่างทางที่มาเนี่ยคือ รถไม่ค่อยมีเลย รถน้อยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพักก่อนไม่ไหวแล้วครับ ชาร์จแบตด้วย อ้าวพี่เอ๋
แล้วมา
พี่เอ๋ครับ
ครับผม
จะ
ถ่ายอะไร
อ๋อ
ถ่ายกูแซวเล่น
ให้ถ่ายเนี่ยเหรอ
อร่อยมากเลยครับอันนี้
ตอนนี้ถึงที่พักแล้ว
ถึงแล้วครับ
โอ้โห ที่พักแล้ว
ไอ้ใบที่นี่กินได้เลยนะ
นี่เจนรถบ้านนะครับ ดัดเฟรมที่นี่เลย
อ้าว
ไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย เป็นโรงแรมนะเป็นในทุน
สวัสดีครับ
กรุงเทพเปิด
เวลา 5:55 แล้ว
รีสอร์ทเจ้าของเป็น
ที่พักเรา นี่ไง
เป็นโรงแรมเดียว
นี่ครับ นี่ครับ ตื่นมาแต่เช้าเลย
2-3 ดาว
วิวดิมาเที่ยว
<laughs> ไม่ได้มานอนนะ
ไม่ได้มานอน
นี่ที่พักเราครับ
8 ปีอะมั้ง อะไรของมึงเนี่ยเฮียมาถ่ายตอนนอน
กี่ปี รู้จักมากี่ปีฮะ
มึง8 ขวบกูจำได้
<laughs> นี่ตื่นมาไหมครับเนี่ย ดูวิว
มึงกูเห็นมึงเรียกกูไอ้เฮีย
อ๋อ นี่ครับวิวเช้านี้ เรานอนที่ดอยสกาดนะฮะเมื่อคืนเราไม่ได้ถ่ายเลยนะครับมาถึงเราเหนื่อยก็พักเพราะว่าเรายิงตรงเนี่ยเราก็ยิง พอเราออกจากพิษโลกเนี่ยเราก็ยิงมา ปัวเลยนะครับนี่เช้านี้หมอกหนามาก สุดยอดแต่หน้าผมยังไม่ตื่นเลยผมอาจจะนอนต่อ <laughs> อันนี้อาจารย์หมอทำอะไรครับ
ชงกาแฟครับ
เราชงกาแฟนะฮะ
มา เรื่องสมุนไพรไว้ใจอาจารย์นะ อาจารย์ได้ใส่ใบอะไรลงมาให้ผมไหมเนี่ย
เออผสมได้ไหม
เฮ้ยโอ้โหใส่นี่มันไม่มี story เฮียมันต้องใส่ให้มันดูดีหน่อยแหมมันไม่เหมือนเข้า story
Story อยู่ใน IG
น่าต้องค่อยๆวนลาดวน
นี่พอเป็นของผมพี่ทำให้กินอ่ะ
อ่ะธรรมดาใส่น้ำผึ้งด้วยถุยน้ำลาย2 หยด เป็นไงดูเพลงดูเพลง
นี่ครับเช้าๆแบบ กาแฟดริปนี่ต้องกับหมอกอย่างนี้เลย เป็นไงครับเมื่อคืน
เต็มที่ครับ
เต็มที่ <laughs> เดี๋ยววันนี้พี่เจนจะพาไปเที่ยวไหนต้องติดตามดูนะครับ
เดี๋ยวเฮียเพิ่งแตกรังตั้งแต่น่านอ่ะเจอกันอีกที SUPHANBURI
พาผมมาเชื่อเนี่ยโอ้โหให้มาคืนเดียวด้วย
มึงโดนนี่คืนเดียวกูก็โดนเชียงรายคืนเดียวไอ้สัตว์
<laughs>
แล้วกูโดนยิ่งกว่าเชียงรายคืนเดียวอีก
เชียงรายก็แค่สวนหลังบ้าน
ทับเบิกคนเดียวไอ้เหี้ย ทับเบิกคนเดียวไม่ใช่เชียงราย
สวัสดีตอน
นี่เลย
คืนเดียวเลยนะ
เช้าเว้ย
กูโดนทับเบิก
ข้าวต้มนะฮะคราวนี้ นี่พี่เจ้าของบ้านสุดยอดเมื่อคืน เต็มที่มาก
มันวิ่งแต่วันอาทิตย์อะเบื่อใช่ไหม
เป็นไงบ้างครับกาแฟ เสร็จยัง
ต้องใส่ไปมันมีน้ำผึ้งป่าด้วย
จริงเหรอ
ป่าเดียวกันนี่
<laughs>
เป็นเปรี้ยวๆอ่ะ
ถึงบ้านไม่เน่าหรอกมั้ง
อ้าวหลงมาเหรอ นี่คนเหนือเนี่ยขาวขนาดเนี้ย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย <laughs> เหนื่อยไหมขับมอเตอร์ไซค์มาเหนื่อยไหม อ๋อไม่ใช่เหรอนั่งโอ้นั่งรถยนต์มา
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวซ้อนพี่อาร์ตกลับนะ
โอ้
<laughs> ไหนดูวิวใส่กับวิวหน่อยดิ สวยไหมคะ
สวย
โอ้ตื่นเช้าแล้วเนี่ยวันนี้
เช้ามาก
ปกติตื่นสายใช่ไหม <laughs> บายบายหน่อยบายบายกล้องหน่อย นี่ ตอนนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะออกแล้วนะครับ แต่ว่าประธานยังนอนอยู่เลยครับ
อากาศมันได้
<laughs> บรรยากาศมันได้ดูข้างหลังผมนี่
เปิดม่านก่อน
เอาเปิดม่านก่อนเอาเปิดม่านก่อนฮะเปิดม่าน เดี๋ยวก็แบบ
เปิดประตูห้องก่อน
<laughs> เปิดม่านนะครับ
เปิดม่านเปิดห้องก่อน
<laughs> นี่ครับเมื่อคืนเราสองคนนอนกันนี่ โอ้โหแล้วนี่
ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อคืน
เปิดไฟแล้วเปิดไฟ
เปิดไฟถ้าเมื่อคืนไม่ปิดนะมึงเอ้ยเปียก
<laughs> โอ้โห นี่นะครับที่นอนเรานอนตรงนี้จริงๆเมื่อคืน
รถกูสตาร์ท
ประธานจะเดินทางยังครับ
ได้หมดเลยเอาของไปเก็บก่อนก็ได้นะ
<laughs> โอเคเก็บของก่อนครับ